วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานความเชื่อเอ่อเรื่องผีกระสือนะครับ เป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่กับสังคมไทยมานานมาก ซึ่งเราจะอิงจากเอกสารตำนานและความเชื่อเรื่องผีกระสือที่เรามีอยู่นี่แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าเอ่อที่มาที่ไปเป็นยังไง ลักษณะเขาเป็นแบบไหน ความเชื่อต่างๆ แล้วก็ร่องรอยในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็แน่นอนค่ะ มุมมองทางวิทยาศาสตร์ด้วย ว่าเขาพยายามจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
ใช่เลยครับ และภาพจำที่ชัดเจนที่สุดของกระสือเลยนะ ผมว่าหลายคนต้องนึกภาพนี้ออก คือผีผู้หญิงที่เอ่อกลางวันก็ดูเหมือนคนธรรมดานี่แหละ แต่กลางคืนนี่สิ ถอดหัวกับไส้ลอยออกไปหากิน อืม เป็นภาพที่น่ากลัวนะ แต่ก็น่าสนใจมากๆด้วย เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่คำถามแรกเลยว่า ตามความเชื่อเนี่ย กระสือคืออะไร ลักษณะเป็นยังไง พฤติกรรมเป็นยังไงคะ
ครับตามข้อมูลที่เรามีนะครับเอ่อกระสือเนี่ยเขามองว่าเป็นวิญญาณผู้หญิง ตอนกลางวันก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะ แต่พอตกกลางคืนปุ๊บเอ่อกลายร่างคือน่ากลัวมาก ถอดหัวกับไส้ล่องลอยไป แล้วก็จะเห็นเป็นดวงไฟวับวับแวมแวมสีออกเขียวๆหน่อย ลอยไปในความมืดนะครับ
อืมในเอกสารนี่เขาเน้นเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษเลยนะคะ ว่ากันว่ากระสือเนี่ยชอบมากของโสโครก ของเน่าเสียสิ่งปฏิกูลต่างๆ แต่ที่แบบเอ่อทำให้ขนลุกที่สุดแล้วก็พูดถึงกันบ่อยมากๆ ก็คือรกเด็กสดๆเลยนะคะที่เพิ่งคลอด
โหพอเจาะจงว่าเป็นรกเด็กนี่มัน มันทำให้เรื่องมันดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับ เหมือนกับว่าเป้าหมายคือสิ่งที่แบบว่าอ่อนแต่ที่สุด เปราะบางที่สุด
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ การที่เน้นเรื่องของโสโครกหรือว่ารกเด็กเนี่ยเออมันอาจจะไม่ใช่แค่รายละเอียดให้เรื่องมันน่ากลัวเฉยๆนะ แต่อาจจะสะท้อนความกังวลลึกๆของคนสมัยก่อน เกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัย หรือความเสี่ยงอันตรายต่างๆ ตอนคลอดลูก สมัยที่การแพทย์ยังไม่ดีเท่าตอนนี้ หรืออาจจะเป็นวิธีอธิบายว่าทำไมซากสัตว์ หรือของสกปรกมันหายไปตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ แบบให้คำตอบกับสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็น่ากลัว
อ๋อ เป็นการให้ความหมายกับสิ่งที่เขากลัวนี่เองนะครับ แล้วทีนี้ที่มาล่ะครับ จุดกำเนิดของการเป็นกระสือเนี่ยเอกสารนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
ในเอกสารที่เราดูกันอยู่นี้นะคะ เขาเสนอความเชื่อเรื่องกำเนิดกระสือไว้สองแบบหลักๆ ค่ะ แบบแรกเลยคือ ผูกโยงกับเรื่องวิบากกรรม
วิบากกรรม หมายถึงแบบว่าผลของการกระทำในชาติก่อนๆเหรอครับ หรือว่าทำผิดศีลธรรม